ถ้ามันเป็นเพชรดิบจริงๆแล้วจะทำอะไรต่อ
ต่อไปคือการค้นหาตัวตีโต้
แล้วฉันต้องทำอะไรต่อ
สำหรับคุณเนาะก็จบงานแล้ว
เอ้าแค่นี้นะแล้วที่ฉันฝึกเตะต่อยฝึกยิงปืนเหนื่อยแทบตาย
มันก็ดีแล้วนี่ที่คนไม่เจอเรื่องร้ายๆก็ถือว่าเป็นการป้องกันตัวแล้วกันนะ
แล้วฉันกับคุณคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วสินะ
คุณจะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติไงแล้วก็ไม่ต้องแชร์บ้านกับผมด้วย
บ้าจริง จะดีเอ็นรูดม่านแล้วเหรอ ภารกิจเอาคืนยังไม่จบเลยจะปล่อยให้อีตานี่ลอยนวลไปเหรอ
ต่อไปคุณต้องระวังตัวนะ
เริ่มเป็นห่วงฉันแล้วเหรอ
ผมว่าคุณหลับไปเลยก็ได้นะเพราะว่าหนทางอีกยาวไกลเราจะไม่แวะพักนะเพราะว่าเราต้องรีบกลับให้เร็วที่สุด
ออกเดินทางแล้วใช่ไหมกัน
บัวน่าจะประมาณ6 ชั่วโมงอะ
หัวหน้าฝากกำชับให้เดินทางกลับอย่างระวังตัวด้วยนะ ตอนนี้พวกมันน่าจะกำลังเร่งตามล่าตัวพวกคุณอยู่แน่
ไม่น่าเจอไอ้เพชรดิบนั่นเลย จะได้อยู่ต่อด้วยกันอีกหน่อย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นนะกัน
กัน
กัน
กัน เฮ้ยนี่คุณ ผมขอพิกัดสุดท้ายของไอ้กันหน่อย
ดูซิว่าหน่วยไหนเข้าพื้นที่ได้เร็วที่สุด
ได้ครับหัวหน้า
BUGABOOINTER